ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงามราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ คุณหญิงอัมพรมีสุข วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพ คุณหญิงอัมพรมีสุข ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิริอายุได้ เก้าสิบหก ปี คุณหญิงอัมพรมีสุขเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เป็นลูกของหลวงอาจวิชาสันและนางอาจวิชาสันทองและถ้ำทองชัยปานี จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ เจ็ด และ แปด จากโรงเรียนเบญจมราชาลัย และโรงเรียนเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ ทั้งนี้หลังจากสำเร็จการศึกษาจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วได้รับทุนกพให้ไปศึกษาต่อที่วิทยาลัยเรดคลิฟรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกทางด้านการศึกษาเปรียบเทียบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ด้านหน้าที่การงานเข้ารับราชการในกระทรวงศึกษาธิการ โดยได้รับการแต่งตั้งและมอบหมายให้ปฏิบัติงานในตำแหน่งสำคัญต่างๆ อาทิ หัวหน้ากองเผยแพร่การศึกษา เป็นกำลังสำคัญในการก่อตั้งวิทยุศึกษา เป็นผู้อำนวยการกองเผยแพร่การศึกษา รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ อธิบดีกรมวิชาการ และหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นสตรีคนแรกในระบบราชการไทย ที่ได้รับตำแหน่งระดับหัวหน้ากอง ผู้อำนวยการกอง รองปลัดกระทรวง และอธิบดี และได้มีบทบาทอย่างมากในการพัฒนาสถานภาพสตรี ทั้งโดยทางตรงและทางอ้อม ทั้งยังมีบทบาทสำคัญในองค์กรต่างๆ เพื่อพัฒนาสังคมโดยรวม ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ อาทิ ดำรงตำแหน่งเลขาธิการฝ่ายไทยของมูลนิธิฟูไบรท์ เป็นประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย เป็นประธานสภาสังคมสงเคราะห์ระหว่างประเทศ ดำรงตำแหน่งอุปนายกและนายกกรรมการบริหาร มูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลน ในพระบรมราชินูปถัมภ์ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นกรรมการบริหารและประธานคณะกรรมการฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้านครอบครัวสมรสกับนายบุญเยี่ยมมีสุข มีลูกด้วยกัน สี่คน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงกตัญญูกตเวทิตาน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณรวมทั้งเป็นการสืบสานต่อพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในการเผยแพร่ดนตรีคลาสสิกให้กับสาธารณชนชาวไทย การแสดงดนตรีในครั้งนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางด้านดนตรีของเยาวชนไทย อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปี จากต่างสถาบันการศึกษาที่ไปร่วมกันบรรเลงในฐานะสมาชิกของวงดุริยางค์เยาวชน สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา พร้อมกับศิลปินรับเชิญ ภายใต้การอำนวยเพลงของมาเอสโตรนอร์แมนไฮ วาทยากรจากวงซิมโฟนีพอร์ตแลนด์ สหรัฐอเมริกาที่นำเสนอบทประพันธ์ของจอร์จ เกิร์ชวิน คีตกวีชาวอเมริกัน ผู้มีชื่อเสียงด้านการผสมผสานท่วงทำนองเพลงแจ๊สเข้ากับความประณีตละเอียดอ่อนของดนตรีคลาสสิก ในบทเพลง Cuban Overture Porgy and Bess Symphonic Picture และบทเพลง American in Paris ที่เป็นการผสมผสานการแสดงดนตรีกับการแสดงสื่อผสม Visual Design โดยศิลปินชาวฝรั่งเศส พสกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครวันนี้ตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆและประชาชนทั่วไปนำพานพุ่มแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งร่วมลงนามถวายพระพรขอให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้นทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน อาทิสมาชิกชมรมแสงธรรมนำชีวิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศพร้อมด้วยผู้เข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติกองทัพอากาศปั่นจักรยานร่วมใจพักรักในหลวง ประกอบด้วยผู้บังคับบัญชาระดับสูงหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงของกองทัพอากาศและประชาชนที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานรวมทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน ซึ่งกองทัพอากาศร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและแสดงออกถึงความจงรักภักดี สมาชิกชมรมแม่บ้านหมู่บ้านต้นตาลนางแลอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ คณะครูและนักศึกษาศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางไผ่อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี ผู้จัดการและพนักงานร้านแฮบายพลอาทิตย์เขตราชเทวี พระครูศรีวรานุกิจเจ้าอาวาสวัดราชสิงขรพร้อมด้วยคณะพระสงฆ์ครูและนักเรียนโรงเรียนวัดราชสิงขรเขตบางคอแหลม มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตจัดแข่งขันประชันเสียงนกกรงหัวจุกชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เช้าวันนี้ณบริเวณสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตผู้ช่วยศาสตราจารย์ประภากายีอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเป็นประธานเปิดการแข่งขันประชันเสียงนกกรงหัวจุกชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตจัดขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่มีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นแก่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตมาโดยตลอด นอกจากนี้เพื่อหาทุนสนับสนุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาประชาชนตลอดจนผู้สนใจร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นภาคใต้และเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชนท้องถิ่นและหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชน สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้มีผู้นำนกกรงหัวจุกเข้าร่วมประชันเสียงกว่า หนึ่งพัน ตัวแบ่งการแข่งขันออกเป็นสามประเภทได้แก่ประเภทสากลหรือดาวรุ่งประเภทเจ้าเสียงทองประเภทสี่ยกแปดดอก นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันนกกางเขนดงและไก่แจ้ประเภทสวยงามด้วย วันนี้ณวัดศรีบุญเรืองอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุโปรดให้นายสุรพงษ์พนัสอัมพลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชิญพวงมาลาประธานไปวางหน้าหีบศพพระครูอนุสรณ์ปัญญาคุณอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองและอดีตเจ้าคณะตำบลแม่เสรียงเขตหนึ่งซึ่งมรณภาพด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิริอายุ หกสิบสอง ปี พรรษาที่ สามสิบสอง และพันเอกสุจินต์ทรัพย์สินผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก เป็นผู้วางพวงหรีดของท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรและของหม่อมหลวงสลาลีกิติยากรและครอบครัวที่หน้าหีบศพด้วย พระครูอนุสรณ์ปัญญาคุณเขมรินทร์ปัญญขันธ์เป็นพระเกจิชื่อดังที่ประชาชนในพื้นที่และต่างพื้นที่ให้ความเคารพนับถือเป็นผู้สร้างและสืบสานงานประเพณีปล่อยส่างปล่อยส่างลองจนเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย โดยได้ดูแลสามเณรชาวไทยภูเขาที่ด้อยโอกาสให้มีโอกาสทางการศึกษาโดยผ่านการบวชปล่อยส่างลองหรือการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนพร้อมให้ก่อตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมธีรราชมหามุนีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เปิดการเรียนการสอนทั้งแผนกธรรมและบาลีและแผนกสามัญตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก มีสามเณรศึกษาเริ่มแรก หนึ่งร้อยยี่สิบ รูปจาก ห้า ชนเผ่าประกอบด้วยกะเหรี่ยงละว้าไทยใหญ่พื้นเมืองและเผ่าม้ง ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่องณพระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครวันนี้ตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วย โดยในเวลา สิบสี่นาฬิกา นางประทิน สุขพูลผล มิสเตอร์ดามาและครอบครัวจากเมืองบันดาอาเจสาธารณรัฐอินโดนีเซียร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพ ทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดบวร ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด สารคดีฟังคิดทำตามเพื่อความพอเพียงในวันนี้ขอเสนอศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นผู้นำและจุดประกายให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า รักษาความสมดุลของธรรมชาติให้เกื้อกูลกันระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ โดยทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น เพื่อเป็นต้นแบบแห่งการพัฒนา โดยศูนย์จะทำหน้าที่ศึกษา ทดลอง วิจัย ให้ได้ผลสำเร็จที่เหมาะสมกับท้องถิ่น
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนนะครับ เริ่มต้นครั้งแรกในที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริที่จะตั้งศูนย์นี้ นะครับ หลายคนหลายหน่วยงานก็คัดค้านว่า จะดำเนินการได้อย่างไร เนื่องจากว่าทุกอย่างมีปัญหาและอุปสรรคหมดนะครับ ท่านทรงมีพระราชดำริว่า ถ้าพวกเราทำไม่ได้แล้วใครจะทำดังนั้นทุกคนต้องมาช่วยกันแก้และช่วยกันพัฒนา การทำงานแบบบูรณาการเพื่อเป็นต้นแบบกับหน่วยงานราชการต่างๆต่อไป โดยมอบหมายให้กรมที่ดินนะครับเป็นผู้ประสานงานหลักมีหน่วยงานราชการต่างๆ สิบสอง หน่วยงานนะครับที่จะเข้ามาร่วมในการพัฒนา โดยมีสำนักงานกปรนะครับเป็นหน้าที่กำกับดูแล ให้การดำเนินการไปตามวัตถุประสงค์ของศูนย์ที่ตั้งไว้นะครับ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จมีการศึกษาทดลองและสาธิตให้เห็นถึงความสำเร็จของการดำเนินงานพร้อมกันในทุกด้าน
เราคาดหวังว่าจะพัฒนาให้เป็น one stop service เกี่ยวกับการ จัดทำศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป้าหมายที่สำเร็จของประชาชนที่จะเป็นคนต้นแบบขยายผลสู่หมู่บ้านตำบลอำเภอต่างๆต่อไปครับเนื่องในโอกาสที่มารับตำแหน่งตรงนี้ก็มีแนวคิดที่จะพัฒนาการทำงานแบบบูรณาการให้ประสบความสำเร็จเพื่อเป็นต้นแบบให้ได้ เป้าหมายสุดท้ายของเราคือเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับประชาชนนะครับเข้ามีส่วนร่วมในการวางแผนตั้งแต่ต้นแล้วก็ ตัวชี้วัดที่เราจะต้องกำหนดให้ชัดเจนตั้งแต่แรกว่าเราต้องการอะไรในการที่จะพัฒนาตรงนี้ ซึ่งศูนย์ตรงนี้นะครับที่จะต้องศึกษาและพัฒนา ให้ประชาชนนะครับได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การบูรณาการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆการบูรณาการแผนนะครับการมีส่วนร่วมโดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารตั้งแต่ต้นจะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ภายใต้คำว่าศูนย์ศึกษา การพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งที่พวกเราเข้ามาตรงนี้ก็คือเพื่อสนอง และรับใช้ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เป็นที่รักของประชาชนชาวไทยทุกคนครับ
ด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผลจากการพัฒนาที่ผ่านมากว่า สามสิบ ปี มีเป้าหมายแน่ชัดนั่นคือ เป้าหมายที่หวังให้ประชาชนที่เข้ามาเรียนรู้ได้นำไปประยุกต์ใช้และพัฒนา ซึ่งจะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเริ่มต้นพัฒนาที่เด็กเพราะเด็กเป็นทรัพยากรที่สำคัญยิ่งของประเทศในอนาคต ทั้งนี้นอกจากทรงพัฒนาเด็กนักเรียนในพื้นที่ทุรกันดารให้มีภาวะโภชนาการดีและสุขภาพแข็งแรงแล้วยังทรงพัฒนาศักยภาพของเด็กในด้านอื่นๆควบคู่ไปด้วย โดยในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทรงเพิ่มโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพพร้อมที่จะไปศึกษาต่อในระดับสูงต่อไปได้ และเพื่อช่วยครูโดยเฉพาะอย่างยิ่งครูตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งไม่ได้มีอาชีพครูโดยตรงทำหน้าที่ครูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยทรงพระราชดำริว่าการส่งเสริมคุณภาพของการศึกษาเป็นการหาทางให้เกิดความเท่าเทียมกันในโอกาสที่จะได้รับการศึกษาเพิ่มมากขึ้น ในเมื่อบุคคลที่เคยอยู่ในสภาพแร้นแค้นและยากจนสามารถพัฒนาตนเองขึ้นได้นั้นก็จะมีส่วนทำให้ประเทศมีความมั่นคงและพัฒนาขึ้นต่อไป
ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานให้สำเร็จ ขึ้นอยู่กับความสามารถสองอย่างเป็นสำคัญ คือสามารถในการใช้วิชาความรู้อย่างหนึ่ง สามารถในการประสานสัมพันธ์กับผู้อื่นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองประการนี้ ต้องดำเนินคู่กันไป และจำเป็นต้องกระทำด้วยความสุจริตกาย สุจริตใจ ด้วยความคิดความเห็นที่เป็นอิสระปราศจากอคติ และด้วยความถูกต้องตามเหตุตามผลด้วย จึงจะช่วยให้งานบรรลุจุดหมาย และประโยชน์ที่พึงประสงค์โดยครบถ้วนแท้จริง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ